ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตลาดนิคมบางปูครับ
อุ้ยเราเจอใครคะเนี่ยสวยๆ
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรกันคะ
แจกแมสอยากแจกแมส
วันนี้เรามาแจกแมสที่ตลาดนิคมบางปูนะครับ ก็มาแจกให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คุณลูกค้าที่มาเดินช้อปปิ้งในตลาดนะครับเพื่อเป็นการ
ช่วยเหลือช่วงโควิดครับ
นั่นแหละครับ
ขอเป็นส่วนหนึ่งในสังคมนะครับถือว่ามันจะไม่ใหญ่โตนะแต่ก็อย่างน้อยๆก็ได้ทำนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือลงมือทำ ถึงมันจะไม่ได้มากมายแต่ลงมือทำไม่ใช่นั่งหงิกอยู่เชื่อผมทำอย่างเดียว ได้มากได้น้อยไม่รู้ลงมือทำไว้ก่อนครับ เอาแมสมาแจกให้ฟรีครับคุณพี่
โอ้ของฟรีพี่ชอบค่ะน้อง
ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับพี่
ของฟรีพี่ชอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Power Kids Toys Online ครับ ขอบพระคุณครับดูแลตัวเองด้วยครับ ขอบพระคุณครับคุณพี่รบกวนนิดนึงขอบพระคุณครับดูแลตัวเองด้วยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ หายใจไม่ทันพูดไปด้วยเดินไปด้วยเฮ้ยคุณยายครับสวัสดีครับแจกแมสให้ฟรีนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ได้ได้ผมจะรอจนกว่ายายจะล้างมือเสร็จครับ ขอบพระคุณครับยายครับขอบพระคุณมากครับฝากให้ลูกหลานกดติดตามเพจด้วยนะครับยาย ขอบพระคุณครับแจกแมสให้ฟรีนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะรับอย่างเดียวเลยยักหน้านิดนึงนะ พ่อค้า แจกแมสค่ะ เอาไปใส่ค่ะ
ทำไมตัวเองน่ารักอย่างนี้
เมียอย่ามองแจกผัวไม่ได้แจกเมียแจกผัว
ไหนจ้าเพจไหนจ้า
ไอ้ตา Power Kids Toys ตาของเล่นด้วยค่ะ ช่วยช่วงโควิดค่ะ
ของเล่นเหรอ
ตา ฝากติดตามด้วยนะคะจัดไปค่ะ อาขออนุญาตเอาพ่อหนุ่มหน้าตาดี มีเมียหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีเอาไปค่ะ อ๋ออันเดียวพออีกอันเดี๋ยวแม่ขอเจ๊ที่ห้อง โอเค จะเขินทำไมวะเนี่ย เด็ดเดินโอเคไหมคะอย่ามือสั่นเด็ดเดินโอเคค่ะ เยี่ยม จ้าจัดไปค่ะเอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทองเส้นใหญ่นะคะอยากได้สักเส้นนะคะนะขอบคุณจ้า ของผม เอาไปค่ะค่ะเลย เอาแม่ค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยตายผู้ชายหล่อ ผู้ชายหล่อผู้ชอบผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อจัดแมทค่ะ หล่อหล่อด้วย
นี่ เดี๋ยวเขาต่อยเอา
อ่า สแกน คิว อาร์ code ด้วยนะคะ เราเล่นนะคะอะไรครับแม่ค้า ไม่ให้ให้ผู้ชายผู้ชายผู้หญิงวะ ผู้ชายเอาผู้ชายมาเอาแมสเลยลูก แม่ค่ะได้ดิผู้หญิงก็ต้องได้ดิค่ะเอาไปด้วยค่ะ ฝากกดติดตามอ่ะได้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 
เมื่อกี้ว่าไงนะคะให้แต่ผู้ชาย
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้สวยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปใกล้ๆด้วยถ่ายรูปหน่อย อัจฉริ
เออสองสามขอบคุณค่ะ
ยจัดไปค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เอาด้วย ผู้ชายมาขอเอาทีหนึ่งด้วยนะคะ จัดไปค่ะดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะครับผม เด็กเข้ามาค่ะอนาคตของชาตินะชโลก ขอบคุณค่ะ แต่ย้อนฝากกดติดตามมีของเล่นแจกฟรีด้วยนะในเพจแนะนำค่ะ ซื้อหวยที่นี่ถึงวันที่หนึ่งบอกไว้ก่อนจัดเลยค่ะนะครับบอกกูไม่ขายแล้วกูเก็บกลับตลาดเลย ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
จัดไปค่ะฝากกดติดตามด้วยนะ ได้ค่ะคนสวยเอาสีอะไรคะ มีสีสีค่ะสีดำดำดำแล้วก็ดำค่ะที่สีดำค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสีดำจ้าเยี่ยม ใครยังไม่ได้แมสครับแจกแมสฟรีค่ะขอเป็นผู้ชายหน้าตาดีนะคะมีไหม แมสด้วยครับป๋าแมสค่ะฝากติดตามเพจด้วยนะคะไม่ได้การรบกวนนะคนไทยช่วยๆกันได้ค่ะจัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะแจกแมสฟรีค่ะเอาด้วยได้ค่ะจัดไปค่ะแจกช่วยกดติดตามเพจด้วยนะคะเพราะวันนี้คอยนะแจกของเล่นด้วยนะคะช่วยกันสู้โควิดนะคะจัดไปค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจนะครับ ไปแจกแมสเห็นใครเป็นแจกตามนโยบายเพจนะครับนะฮะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมนี้กันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับ ไปเลย แจกครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับฝากติดตามเพจเขาไปคลิปด้วยนะครับ อ๋อ ขายของอ่ะครับขายของเล่นนะ ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณครับเอ๊ะกูดังกูบอกแล้วกูดัง
แจกน้องเขาด้วย
ให้เด็กด้วยนะครับ ขอบคุณครับฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับเพจของเล่น
นะครับ
แจกแมสครับ คนละชุดนะป๋าของเด็กชุดหนึ่งของหลานชุดหนึ่ง เดี๋ยวพักล้างมือก่อนนะฮะ เราเป็นห่วงคนอื่นเราก็ต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยนะ มานี่เราก็มานี่
กินเข้าไปเลยก็ได้พี่
ไม่ต้องกลัวครับที่บ้านมีเบเกอรอนเอาไว้อาบ อุ้ย
เราได้รับภารกิจมาหนึ่งอย่างนะครับ เป็นการ เอาแมส ไปแจกให้กับคนที่เขา ค่อนข้างขาดแคลนนะครับ หรือว่าคือเจอใครก็ตามที่พอเจอแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเรา เราอยากจะช่วยเหลือเขาอ่ะก็เอาแมสไปแจกเขาเลยนะครับ เอาแมสมาแจกให้ครับคุณพี่ ครับฝากกด คิว อาร์ code ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ รบกวนด้วยนะครับ ครับฝากกดสแกน คิว อาร์ code ด้วยนะครับขอบพระคุณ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 ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ช่วยกันนะพี่นะ ครับช่วยเหลือสังคมขอบพระคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ป๋าครับช่วยเหลือสังคมครับแจกแมสให้ฟรีครับขอบพระคุณครับร่ำรวยนะป๋านะ
ฝั่งนี้
สู้ๆนะสู้ๆนะครับ ช่วยเหลือสังคมครับขอบคุณมากครับฝากสแกน คิว อาร์ code ด้วยนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเอาแมสมาแจกให้ครับ ได้ไงฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับไม่ต้องเขินครับคุยเร็วขอบคุณครับฝากให้พี่คนข้างหลังด้วยนะขอบพระคุณครับ ฟรีครับพี่แมสแมสแมสฟรีครับขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยนะฝากให้น้องหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆนะ ฟรีครับพี่ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะให้เพื่อนด้วยครับพี่ขอบคุณครับ แมสครับพี่แมสที่ปิดปาก ฟรีครับขอบพระคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับพี่สู้ๆนะ ดีครับ ขอบพระคุณครับสู้ๆนะลุง ขอบพระคุณครับคุณป้าฝากให้หลานด้วยนะหลานมา
ไม่ใช่แต่หลานอยู่บ้าน
มาลูกมาเอาไปสวัสดีครับ
เพราะหลานอยู่บ้าน
ครับผมครับผมสู้ๆสู้ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เราก็ เจอคุณลุงคุณป้านะครับนั่งอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาแมสไป เรามีหน้าที่มาแจกนะครับสำหรับ คนที่เขา เดือดร้อนนะครับ สวัสดีครับ แมสครับแมสครับ ไม่ใช้นะครับไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ